พ่อจ๋า ขอความรักและหัวใจให้หนูหน่อย
ฉันฉันมีเงื่อนไขสามข้อหนึ่งห้ามมองใครอีกนอกจากฉันสองห้ามคิดถึงใครอีกนอกจากฉันสามห้ามคุยกับใครอีกนอกจากฉันและสี่ย้อนไปดูข้อหนึ่งสองและสาม
ผมอ่ะ อืม แต่ละลองตองแตงแม่หมดเงินไปเป็นแสน ผมอ่ะ อืม ค่ากับข้าวก็สองแสน ค่าของเล่นอีกสามแสน ผมอ่ะ อืม เกิดเป็นหมาคนนะ ค่าแอร์รวมก็แสนห้า ผมอ่ะ อืม เล่นน้ำส
แม่จ๋าคะแต่เด็กคนนั้นน่ะบอกว่าลูกอ้วนอ่ะแม่บอกว่าลูกอ้วนไหม
ไม่อ้วนกำลังน่ารักจ้ำม่ำ
ผิดแค่ขนาดนั้นเนี่ย แม่ต้องไปจัดการไอเด็กคนนั้นด้วยนะ
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ จมูกยุบเข้าไปในหน้า ไหนดูสิ โอ้ ตายแล้ว อะไร หน้าในอ้วนอ่ะ เฮ้ยรับไม่ได้ จะไม่เล่นกับนุ่นอีกต่อไป